ประเดิมช่วง Never Ending Story หนังสือจบคนไม่จบกับพี่เอ๋นิ้วกลมสราวุธเฮงสวัสดิ์นักอ่านนักเขียนยอดนิยมคนหนึ่งในยุคนี้ มีหนังสือมากมายผ่านสายตาพี่เอ๋ค่ะ เรียกได้ว่าทุกๆแนว แต่มีงานที่เขาประทับใจจนต่อยอดมาถึงชีวิตจริง นั่นก็คือ งานเขียนหลายต่อหลายเล่มของอาจารย์เสกสรรประเสริฐกุล อดีตแกนนำนักศึกษาช่วงเหตุการณ์เดือนตุลาน่าสนใจนะคะว่าทำไมเมื่อปิดหนังสือของอาจารย์เสกสรรแล้ว ตัวอักษรเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ เราไปฟังเหตุผลในเรื่องนี้กันค่ะ
เราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่า นักศึกษาสมัยนั้นเนี่ย ทำไมเขามีพลังขนาดนั้นแล้วก็ ทำไมเขาคิดอะไรได้เยอะขนาดนั้น และก็สิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันไม่ได้คิด ในมุมที่ว่าทำยังไงฉันถึงจะเก่งทำยังไงฉันถึงจะได้เงินเดือนดีๆทำยังไงฉันถึงจะได้อยู่บริษัทดีๆแต่สิ่งที่เขาคิดมันคือสิ่งที่เขาคิดถึงบ้านเมืองครับแล้วก็คิดถึงคนที่มีโอกาสน้อยกว่าคนจน ชาวนาต่างๆนานานะครับแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อสิ่งนั้นด้วยถามหาความเป็นธรรมในสังคมต่างๆนานานะครับ เรารู้สึกว่าเอ๊ะแล้วพวกเรามันถูกผลิตมาแบบไหนหรือพวกเราไปโดนอะไรมาเหรอ <laughs> ทำไมเราถึงดูเชื่องขนาดนี้แล้วก็ทำไมเราถึงคิดถึงแต่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นี่แหละค่ะ ควันหลงจากตัวหนังสือ คำถามนี้ยังวนเวียนอยู่ในตัวพี่เอ๋มายาวนานตั้งแต่เรียนและก้าวเข้ามาทำงาน ซึ่งในช่วงที่ได้ก้าวเข้าสู่แวดวงครีเอทีฟโฆษณา ยิ่งตอกย้ำให้พี่เอ๋คิดมากขึ้นไปอีกว่าการสร้างสรรค์งานแต่ละชิ้นออกมานั้น ใครกันจะได้ประโยชน์ สิ่งดีๆจะเกิดกับผู้บริโภค หรือเจ้าของผลิตภัณฑ์กันแน่